ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ คนเราพอหนุ่มก็เสียงอย่างหนึ่ง พอแก่นะฮะกล่องเสียงใช้งานมานานเสียงก็เปลี่ยนไป หลายคนเป็นแฟนทิดบ้วนบางประมามา เพราะผมเริ่มจัดรายการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สิบเก้า นู่นแล้ว ก็หลายคนอาจจะจำเสียงไม่ได้ก็ต้องบอกกล่าวกันไป ผมกำลังอยู่ในหัวข้อท่องเที่ยวสระบุรี และก็กำลังวิพากษ์วิจารณ์ ต้นไม้ที่ไปเห็นในร้านอาหารหรูหราในยุคปัจจุบัน นะครับ ทีนี้ ที่ผมไปเห็นมาเนี่ยนะ ก็ปรากฏว่าไอ้ตรงบริเวณด้านหน้า ข้างอาคารหลังเล็กหน้าบ้านเจ้าของบ้านเนี่ย เขาก็มีเป็นอ่างน้ำพุ นะครับ ซึ่งถ้าใส่น้ำไปน้ำก็จะไหลรินลงมา แล้วเขาก็ทำเป็นวงเวียนเดินรอบตัว อ่างนี้ แล้วก็มีอิฐเนี่ยปู อิฐแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆปู ผสมผสานกับกรวด ที่มาโรยระหว่างร่อง แต่ภาพที่เห็นนั้น ไม่สวย ไม่สวยเพราะอะไร ไม่สวยเพราะว่า มันมี วัชพืช นะฮะ พูดง่ายๆว่าชาวบ้านก็เรียกว่าหญ้าแต่ผมเรียกว่าวัชพืชเพราะมันทิ้งมีทั้งใบกว้างใบแคบ มันขึ้นมา นะครับขึ้นมาเต็มไปหมด อันนี้ มันมีข้อบกพร่องตรงไหน ถ้าจะแก้ แก้อย่างนี้ครับ ท่านกรุณารื้อพื้นออกมาให้หมด แล้วก็เอากรวดเก็บ นะฮะ เอาสารกำจัดวัชพืช ฉีด นะเพื่อกำจัดวัชพืช หรือจะถากจะถางออกก็สุดแท้แต่ จากนั้นท่านมีสองทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่ง ก็คือ เอา พลาสติกหนา เอาไปปู นะครับเอาไปปูพื้นที่นั้นซะก่อน ก่อนที่จะปูอิฐ หรือ อาจจะลงทุน เทปูน บางๆ ไม่ต้องหนามาก นะเทปูนไปเลย แต่ว่าถ้ามันเห็นเป็นปูนมันไม่สวย ใช่ไหมครับ เทปูนทำไมพลาสติกปูทำไมปูเพื่อป้องกัน ไม่ให้วัชพืช ทุกชนิด มันไม่มีโอกาสโผล่ขึ้นมาได้อีก ต่อจากนั้น เราก็เอาอิฐแผ่นสี่เหลี่ยม ปูทับลงไป นะฮะทีนี้ถ้าเผื่อต้องการจะเว้นร่อง เพื่อความสวยงาม เราก็เอากรวดไปล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็เอากรวดเนี่ยมาเท ระหว่างร่อง นะฮะ รับรองว่า วัชพืช จะไม่ขึ้นมารบกวนอีกอันนี้หมายถึงจากข้างล่าง แต่ ในปัจจุบันเนี่ย มันมีเมล็ดหญ้า บางทีมันก็ปลิวมาตกหรือบางทีมันก็ติดเท้ามาเราเดินไปเดินมามันก็มีโอกาส ขึ้นได้เหมือนกันถ้า มันยังมีเศษขี้ดินขี้ทรายอะไรต่ออะไรอยู่ตรงนั้น แต่ง่ายแล้วครับ นะเพราะว่ามันไม่มี รากมันไม่ได้ยึดเกาะอยู่กับดินแค่จับดึงทึงถอนมารากลอยๆมันก็ทำความสะอาดได้ง่ายมาก อันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นจุดเดียวที่เห็นเป็นจุดบกพร่องของในส่วนตรงนี้อยู่นะครับ ทีนี้แฟนๆรายการครับ ไปดูน้ำตก เออน้ำตกเนี่ยถ้าเรามองข้างหน้าที่นี่เขาประดับอย่างนี้ เขาเอาต้น สะระแหน่ฝรั่ง มาปลูก นะบนเนินหินแต่จริงๆก็คงจะมีดินอะไรอยู่ด้วยแหละ นะเอามาปลูก คลุมตัวน้ำตัว ส่วนกลางของน้ำตก แล้วมีน้ำน้ำเนี่ยไหลมาซีกซ้ายน้ำไหลมา ซีกขวา นะครับสองด้าน นะฮะ แล้วต้นไม้ที่เขาใส่เนี่ย เขาเก่ง เพราะอะไรครับ ถ้าจะทำน้ำตกมันจะต้องทำโดยข้างหลัง จะต้องมีต้นไม้ใหญ่ เพราะว่าในป่าเนี่ย มันจะไม่มีน้ำตกถ้ามันไม่มีป่า นะบางคนไม่เข้าใจไปทำน้ำตกโดโดขึ้นมาเฉยๆไอ้อย่างนั้นมันไม่เป็นน้ำตกเพราะไม่มีต้นไม้ใหญ่งั้นด้านด้านหลังฉากหลังด้านข้างข้างบนเขาก็มีต้นไม้ใหญ่ และตรงตัวน้ำตก เขาก็ใช้ต้นไม้ที่ชอบความชุ่มชื้น ตัวอย่างเช่น เฟิร์นข้าหลวงหลังลาย ซึ่งชอบร่ม อยู่ใต้ร่มไม้และก็ชอบความชื้น ใช่ไหมฮะก็มีไอน้ำจากน้ำตกอย่างนี้เฟิร์นข้าหลวงหลังลายก็งามดี นะครับแล้วเขาก็จะใส่พวกเฟิร์นมอสนะหรือจะเป็นพวก เฟิร์นหลากหลายชนิด ปลูกในบริเวณน้ำตกอย่างนี้ถูกต้อง น้ำตกพอตกลงมาแล้วมันก็ต้องมีแอ่งน้ำใช่ไหมครับ เพื่อให้ดูมีแอ่งน้ำดูเป็นธรรมชาติ เขาก็เอาปลา มาใส่ ปลาก็ได้รับออกซิเจนจากน้ำที่ตกลงมา นี่ครับอันนี้ต้องบอกว่าเขาประดับต้นไม้เป็น ผมเคยไปเจอ ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ จ้างคนมาทำน้ำตกหมดไปสองล้าน นะเขาก็พยายามเอาต้นไม้ใหญ่อะไรเนี่ยมาใส่ แต่ต้นไม้มันเป็นไม้ล้อมเพิ่งจะมาลงมันยังไม่ร่ม ผลที่ตามมาคืออะไรครับ ไม้ที่ชอบร่มและความชุ่มชื้น ที่อยู่ที่น้ำตกตายหมด นะอันนี้เพราะว่าไม้ใหญ่มันยังไม่ขึ้นคลุม และถ้ายังไม่ขึ้นคลุมก็ต้องยอมไม่สวยโดยหาตะข่ายพรางแสงเนี่ยเอามามุงให้มันดูกลมกลืนเพื่อว่าไอ้ต้นไม้ชุ่มน้ำต้นไม้ไม่ชอบแดด ที่อยู่กับน้ำตกได้อย่างพวกเฟิร์นพวกมอสอะไรต่างๆมันจะได้คงอยู่ แต่ว่าถ้าไปดูเบื้องหลัง น้ำตก นะฮะโอ้โห พี่น้องครับ การที่น้ำจะตกลงมา พัดสาดกระเซ็นซ่าเนี่ย คุณจะไปเอาก๊อกเล็กๆท่อเล็กๆนะแล้วก็ปล่อยน้ำมาไอ้อย่างนั้นก็กลายเป็นน้ำไหล มันไม่เป็นมวลน้ำตก นะครับ ด้านข้างของน้ำด้านน้ำตกหลังต้นไม้ ไปดูฮะ เขาก็จะมีแผงไฟ คอยควบคุมระบบไฟซึ่งต้องใช้ปั๊มขนาดใหญ่ นะท่อ ฝังอยู่ด้านหลังกำแพง ก็ต้องเป็นท่อขนาดใหญ่ นะด้านที่จะให้น้ำไหลเยอะหน่อยก็ไหลท่อ อีกมุมหนึ่งเป็นท่อขนาดเล็ก ที่ท่อก็จะมีวาล์วปิดเปิด ว่าเมื่อไหร่จะปิดเมื่อไหร่จะเปิดเพราะว่าเวลาแขกมารับประทานอาหารต้องการถ่ายรูปมีบรรยากาศก็ต้องเปิด และก็ต้องยอมเปลืองไฟถือว่าเป็นต้นทุนที่จำเป็นสำหรับการลงทุนทำธุรกิจ ร้านอาหารที่มีบรรยากาศ แต่ ถ้าเป็นบ้านชาวบ้านโดยทั่วๆไปเนี่ยอย่าไปทำเลยครับน้ำตก นะเอาบ่อน้ำดีกว่า เพราะอะไรเพราะน้ำตกมันต้องเปลืองไฟเปลืองท่อเปลืองอิฐเปลืองหินเปลืองโครงสร้างที่จะไปทำ และเราอยู่ในบ้าน เราก็ไม่รู้จะนั่งดูอยู่ทำไมคนเดียว โดยที่ต้องลงทุนสูงขนาดนั้น นะครับเพราะฉะนั้นการทำน้ำตกนี่ก็เป็นการสิ้นเปลืองพอสมควรนะครับนี่ก็ถ้าเผื่อใครจะทำทีนี้พอเข้าไปในร้านค้า ก็ปรากฏว่าผมไปพบต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง คือสวยฮะต้นเนี้ย หน้าวัวใบ เขาใส่ในกระถางเคลือบซึ่ง สวยงามมาก กระถางเคลือบนะฮะสวยงาม แต่ปรากฏว่า น้ำไม่พอครับ ไปชะโงกดูดินน้อยนะก็ความชุ่มชื้นไม่มี ปรากฏว่าภาพที่เห็นคืออะไรฮะใบเนี่ยก็จะมีอาการไหม้จากขอบใบเข้ามาทุกใบเลย นะแต่เนื่องจากความแข็งแกร่งของหน้าวัวใบนั้นมันก็ไม่ได้เหี่ยวได้รั่วอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าของร้านฟังอยู่พอดีก็กรุณานะครับเอากาบมะพร้าวสับเอาขุยมะพร้าวไปใส่แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นใบเก่าก็จะยังคงแห้งขอบใบอยู่อย่างนั้นจะไม่คืนสภาพแล้วแต่ใบใหม่ที่แตกออกมามันจะเขียวเป็นปกติและภายในร้านเขาก็ใช้ ต้นไม้ปลอมผสมกับต้นไม้จริงผสมกลบเกลื่อนกันแล้วผมไปในช่วงใกล้คริสต์มาสเขาก็ทำเป็นรูป ซานตาคลอสปีนขึ้นบันได <laughs> ทำเป็นบันไดห้อยลงมาซานตาคลอสปีนขึ้นไปนะฮะแล้วก็มีมุมดนตรีมุมอะไรต่ออะไรที่ประดับภายในอาคารซึ่งภายในอาคารนั้นมันประดับต้นไม้จริงบางครั้งก็ค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันถ้าจะใช้ก็ต้องเป็นหน้าวัว นะฮะดาราขิงแดง อ่าหรือจะเป็นพวกอะโกลนิมาแต่ก็ต้องเวียนเข้าเวียนออกกันอยู่นะครับและนี่คือสิ่งที่ทิดบ้วนบางประมาไปพบไปเห็นมาก็มาเล่าสู่กันฟังเป็นประสบการณ์นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้หรือจะเป็น พรีแอม สารกำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร